เบิ่งลุงเท่งนี่ราคาก็บ่แพง ใส่ผลิตต้นทุนเฮาก็ได้หลาย มาเปิดใจใส่นำกันลองเบิ่ง ฉันใส่มาสี่ปีแล้ว
สวัสดีครับ ผมเดียดากอนสตาร์นะครับ รอยยิ้มของเกษตรกรคือความสำเร็จของเรา วันนี้ เรามาพบกับอีกหนึ่งรอยยิ้มของเกษตรกรแม่จำปีอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี เรามาเยี่ยมชมสวนกันเลยนะครับ แม่จำปีครับ
ค่ะ
อ่าสวนยางอันเนี้ยครับอ่ามีความเป็นมาอย่างไงบ้างครับเมื่อก่อนทำอะไรอยู่ก่อนทำสวนยางเนี่ยครับ
เว้าอีสานโลดเนาะ
ได้ครับตามสบายเลยครับ
อันแต่กี้นั่นมันเป็นนาเฮ็ดนา
อ๋อ ครับแล้วแล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นสวนยางอะครับ
เฮ็ดนาก็บ่มีรายได้หลายคืออย่างเนาะก็เฮ็ดยางตัว
อืมยาง ยางดีกว่านะครับครับแล้วแล้ว
ยางเนาะได้ซุมื้อได้ซุเดือนเนาะเฮ็ดนาก็ปีละเทื่อนึงเนาะ
ครับ ครับแล้วแล้วอันนี้ทำมาประมาณกี่ปีแล้วครับยางเนี่ยครับ
ยางนี่ปลูกปีสี่เจ็ด
ปีสี่เจ็ด ปีสี่เจ็ดปีนี้ปี
หกห้า
หกห้าโอ้ก็ นานหลายปีอยู่นะครับ ครับอันนี้มันมันเป็นพันธุ์อะไรครับ
พันหกร้อย
พันหกร้อยนะครับ แล้วมันประสบปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ประสบเยอะ หน้าตายมั่งหน้าแข็งมั่ง
ครับน้ำยางก็ไม่ค่อยออกสิครับอย่างนี้
แมน
อืมมันมีปัญหาพวกเชื้อราด้วยไหมครับ
นี่
มีนะครับ ครับผมแล้วแล้วมาเจอไอ้ผลิตภัณฑ์ลุงเท่งอันนี้ได้ยังไงครับ เจอมา
ใน เจอในยูทูบในเฟซ
อ๋อครับ แล้วผลิตภัณฑ์อันนี้มันมันช่วยแก้ปัญหาได้ไหมครับช่วยแก้ปัญหาครับ
ได้อยู่ตามใส่ก็ไปใส่แล้วกันว่ามันบ่เปียกแข็งสิแม่
ครับ
มันก็ไหลไหลสม่ำเสมอ
อืม
กับซุปที่ส่วนเฮาใส่มาแล้วให้จากให้ลองเปิดใจใส่ตัวนี้ลองเบิ่งถ้าสวนยางเฮาเพราะว่าตัวนี้เคยใส่ใส่มาสี่ปี มันได้ผลผลิตดี แต่หลังเออพอใส่ตัวนี้แล้วนะมันน้ำยางก็ออกดีบ่พ้อปัญหาเป็นราดำหน้าตายต้นและหน้าตายเอามาทามาใส่มันก็ขึ้นจังซี่นะจ้า
ได้ได้ได้ น้ำยางขี้ยางนี่เยอะก็เข้าว่าใส่สิ
อืมครับ
ออกดีก็กัน
มันออกดีก็กัน
อืม
แต่กี้บ่ใส่มันก็บ่เคยเป็นไรมันบ่อ พอเขามาใส่ตัวนี้ออกดี
ครับ ครับ เดี๋ยวเราไป ชมสวนยาง กันเลยนะครับ
กรีดไปมีความสุขที่ใช่ลุงเท้งแล้ว
นี่จังที่ละจ้านี่นี่
กรีดง่าย น้ำยางก็เยอะ
อันนี้ตรงนี้กับส่วนนี้กับว่าขั้นได้ใส่เนี่ย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งสองสองมีดจะเต็มโปะแล้วนะ
อ๋ออันนี้ อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ
แมน
หน้าหน้าไม่ค่อยสวยเลยเนาะ
เออ นี่จากนี้ลงมา
อันนี้อันนี้ อืม
ที่ใช้เนี่ย เปียกมันนิ่มเด้ ก็เลยกรีดได้สวย เปียกมันนิ่มดีแล้วก็กรีดได้สวยแล้วก็ประหยัดแรงด้วยไม่ต้องเปลืองแรงถ้าเปียกยางนิ่มนะ
เรามาดูต้นนี้กันอีกนะครับ
ในต้นนี้นี่ฝั่งนี้ก็ยังไม่ใช้ ต้นน้อยๆยังถือกับสองมีดนี่ ใส่ลุงเทง เปิดใจร่องใส่น้ำกันเมืองได้จ้าเด้อพี่น้องข้าวสวนยางเฮา เอาเอาอันเอาคนมันเอาปริมาณราคาเขามันมันถือเท่ากับปริมาณเยอะๆนะคะลุงเทงคนนี้ละซอย
ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของดราก้อนสตาร์ สุขภาพปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับผม